สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้อยู่กันตรง อดีตจุดตัดบ้านบางลี่นะครับ ตอนนี้ก็โดนปิดไปแล้วนะครับ ก็ไปใช้สะพาน ทางข้ามนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมารอชมขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับ วันนี้ก็มีช่างมา ทำงานตรงจุดนี้เยอะเลยนะครับ ก็ในอนาคตนะครับ ตรง เนี่ยครับ อันนี้เป็นรางที่วางใหม่นะครับ ในอนาคตรางตรงนี้นะครับ ก็จะเข้ามาประกบกับ รางเก่าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีการแก้โค้งแก้อะไรกันนะครับ ส่วนรางที่มาจากทางฝั่งทางนู้นนะครับ ที่เพื่อนเพื่อนๆเห็นไกลๆนะครับ ก็จะเข้ามาประกบ กับรางนี้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นช่วงตรงนี้หรือเปล่านะครับ ส่วนข้างหน้านี่เป็นสะพานทางข้ามนะครับ ที่ เพื่อนๆอาจจะเห็นหลายๆที่นะครับ ที่ว่า ไว้ให้มอเตอร์ไซค์ข้ามได้ด้วยนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ก่อนขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองจะมาถึงนะครับ ได้ยินเสียงขบวนรถมาไกลๆแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเข้าโค้งมานะครับ อ้าวนี้ใช้อัลสตอมนะครับ โอ้โหลากวีดยาวเลยนะครับ โอ้โหเข้าโค้งอย่างไวเลยนะครับ โอ้สวยงามจริงนะครับเพื่อน โอ้โหวิ่งไวมากเลยครับ ลากวีดยาวเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มี ช่างอยู่บริเวณ ของรางรถไฟนะครับ ก็ขอบคุณ ที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับมีโอกาสได้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ จากลากันไปแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ